นะพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่นะครับนะบรรดาพี่น้องสัตบุรุษที่นี่ เป็น เป็นนางเอลิซาเบธ นะครับ นะแล้วก็พี่น้องที่มาในวันนี้ เป็นเหมือนกับแม่พระนะครับที่มาเยี่ยมพวกเรา นะครับ นะ ซึ่งโอกาสเหล่านี้จะบอกว่า ก็มีแต่ก็ไม่บ่อยนะครับก็ไม่บ่อยที่จะมีพี่น้องเยอะแยะมากมายนะครับมาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ครับ พวกเราเอง สัตบุรุษที่นี่เนี่ยก็มีจะบอกว่ามีเยอะ แต่ว่า ก็กระจัดกระจายแยกย้ายกันอยู่ใน ตามหมู่บ้านต่างๆตามที่ต่างๆนะครับแล้วก็อาศัยประกอบอาชีพรับจ้างนะครับทั่วๆไปนะครับ นะและโดยส่วนใหญ่แล้วก็เป็นพี่น้องที่มาจากเพื่อนบ้านของเรานะก็จะมีลุงเนียมนะกับ ครอบครัวแล้วก็กับญาติพี่น้องลุงเนียมไม่ไม่กี่คนนะครับที่เป็นคนพื้นเพนะครับเป็นเป็น เป็นไทยแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนะก็ได้อาศัยบ้าน บ้านลุงเนียมนี่แหละนะครับเป็นสถานที่ที่รวบรวมกันนะ เราก็มีประมาณ ถ้า จะ บอกก็ประมาณสักสองร้อยขึ้นไปนะครับจะปรากฏเด่นชัดก็ในช่วงของวันคริสต์มาสนะที่เราสามารถที่จะรวมกันได้ ทั้งหมดนะครับจากที่ต่างๆนะครับจากทางแพทย์ตะเคอซึ่งไปอีกประมาณ สามสิบกิโลนะครับทางก็ นะพอสมควรนะครับทางลูกรังเหมือนกัน นะไปทางป่าเดงก็ห่างจากนี่ประมาณสิบ สิบกิโลนะครับสิบกิโลพ่อก็จะไปรับ นะ แล้วก็ทางทางไปน้ำตกนะครับก็จะมีอยู่ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าโดยความเชื่อโดยความศรัทธาที่พี่น้องมีนะครับเราก็จะมารวมกัน นะครับ นะอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้งในการ ร่วมในพิธีบูชามิสซาขอบพระคุณนะครับ เพราะเหตุว่าพ่อเองนั้นก็ต้องยอมรับว่า ไม่ได้สามารถที่จะเข้ามาได้ เดือนหนึ่งบ่อยนักนะครับเพราะว่าต้องดูแลวัดข้างนอกในทุกวันอาทิตย์ที่ต้องทำมิสซาแล้วก็มีการสอนคำสอนมีการเรียนคำสอนในวันอาทิตย์วันอาทิตย์จึงไม่สามารถที่จะเข้ามาได้นะครับส่วนในวันเสาร์นั้น ก็จะเข้ามาที่นี่แล้วก็อีกเสาร์หนึ่งถัดไปก็จะไปที่แพร่ตะคอนะครับเขาเพิ่งจะเปลี่ยนตารางเวลานิดหน่อยเพื่อจะได้ทำกิจกรรมร่วมกับบรรดาเด็กๆได้มีการสอนคำสอนหลังมิสซาได้สอนบทสวดบทภาวนานะครับซึ่งพี่น้องก็จะสังเกตเห็นว่าก็จะมีเด็กมาเยอะนะครับซึ่ง ที่ผ่านมานั้นก็มีมาเยอะแต่ก็ยังไม่เยอะเท่านี้นะครับยังไม่เยอะเท่านี้นะเพราะว่าเด็กๆชอบที่จะมาเรียนคำสอนชอบที่มาสวดภาวนานะครับโดยการนำของซิสเตอร์แล้วก็ผู้ฝึกหัดอีกสองท่านครับที่มาช่วยนะครับ ฉะนั้นแล้วนี่คือพระพรของพระที่เราได้รับอยู่เสมอๆนะครับ ที่รับอยู่เสมอๆผ่านทางพี่น้อง ผ่านทางบุคคลที่มาเยี่ยม มาเยือนพวกเรานะครับนะพ่อก็เลยได้คุยกับพระคุณเจ้าว่าก็คงที่จะต้องขยับขยายวัดนี้ซึ่งก็อยู่ประมาณสักสิบยี่สิบปีกว่าๆแล้วมั้งครับนะตั้งแต่ตั้งแต่แรกเริ่มเริ่มปลูกทีละนิดทีละนิดเป็นวัดเล็กๆนะครับน่ารักมากนะครับแต่เราอบอุ่นนะครับอบอุ่นการที่เราทุกคนมาร่วมกันที่นี่ครับ และพระวาจาของพระวันนี้ก็ได้ตอกย้ำสิ่งนี้อีกครั้งหนึ่งครับว่าการเฉลิมฉลองการสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ ในวันนี้นั้น ครับ เป็นนิมิตหมายอันดี แม่พระเมื่อเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธเมื่อรู้ว่านางเอลิซาเบธนั้นได้ตั้งครรภ์นะครับสิ่งแรกที่แม่พระกระทำนั่นคือ จัดแจงเตรียมตัวแล้วก็รีบไปทันทีทันใด ครับแม่พระไม่รีรอแม้แต่วินาทีเดียวนะครับไม่รีรอแม้แต่วินาทีเดียวไปนะครับเพื่อที่จะไปช่วยเหลือไปดูแลนะครับแม่พระไปอยู่กับนางเอลิซาเบธสามเดือนจนกระทั่งนางเอลิซาเบธนั้นได้คลอดครับ แม้แม้ว่าพี่น้องจะมาอยู่กับเราได้ไม่ครบสามเดือนนะครับ นะจะอยู่สามชั่วโมงนะครับสามชั่วโมง นะครับแต่อย่างน้อยเราก็ได้รับกำลังใจได้รับ ได้รับพลังนะครับพลังที่พี่น้องได้นำมาให้ในการที่จะดำเนินชีวิตในความเชื่อในความหวังนะครับและในความไว้ใจที่มีต่อพระเป็นเจ้าเหมือนกับที่แม่พระได้นำไปให้กับนางเอลิซาเบธในวันนี้ ครับและผลของการที่แม่พระเสด็จไปเยี่ยมนางเอลิซาเบธ นะครับนี่เองพระสถาน ของพระเป็นเจ้าของพระเยซูเจ้านะครับบ่อเกิดแห่งความชื่นชมยินดีก็ได้ ปรากฏขึ้นนะครับใน ชีวิตของ เซคาริยาและก็นางเอลิซาเบธนะครับ แม่พระ จึงเป็นผู้ที่จะบอกว่ายิ่งใหญ่ ในสายตาของเราแม่พระเป็นผู้นำความหวังให้กับเรา เพราะฉะนั้นการที่แม่พระจะได้รับเกียรติอย่างมากในวันนี้ได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ทั้งร่างกายและวิญญาณซึ่งไม่มีใครได้รับ นะครับซึ่งไม่มีใครได้รับ นะครับมีแม่พระเพียงองค์เดียวเท่านั้นที่ได้รับแต่ไม่พูดถึงพระเยซูเจ้านะครับนะเราไม่กล่าวถึงพระเยซูเจ้าแต่ในฐานะที่เป็นมนุษย์นะครับเป็นมนุษย์ทั่วไปแล้วมีแม่พระนะครับมีแม่พระที่ได้รับ เกียรตินี้และเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่นะครับเป็นเกียรติที่ยิ่งใหญ่ แสดงเห็นว่าแม่พระเองนั้นเป็นผู้นำพระสถานที่แท้จริงของพระเป็นเจ้ามาให้กับพวกเรา เวลาที่พ่ออยู่ที่ที่ปราณบุรีนะครับ ที่โรงเรียน นะบรรดาผู้ปกครอง บรรดาคุณครู ซึ่ง เก้าสิบเก้าจุด เก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นพุทธนะครับ แต่ในความเชื่อความศรัทธาที่เขามีต่อแม่พระนั้น มีมากมายทีเดียว นะครับ ทุกครั้งที่จะมีกิจกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่โรงเรียน คุณครูซึ่งเป็นพุทธเป็นชาวพุทธเนี่ยก็จะนำสวด นะครับนำเด็กนักเรียน ซึ่งเป็นพุทธเหมือนกันสวด แค่วันทามาริอาวันละหนึ่งบทนะครับ วันละหนึ่งบท ก่อนที่จะทำกิจกรรมนะครับ ในแต่ละครั้งนะครับ แต่ก่อนอาทิตย์หนึ่งหรือว่า สองสาม วันก็แล้วแต่ และเมื่อจบกิจกรรมแล้ว ก็จะสวดบทวันทามาริอาขอบคุณแม่พระอีกแค่หนึ่งบทเท่านั้น นะ ผู้ปกครองก็เช่นเดียวกันนะครับ หลายคนก็จะมาที่โรงเรียนนะครับ มาขอพรแม่พระ นะครับ มาก็เป็นปกติธรรมดาของเรามนุษย์เนาะ จะเวลาที่เราภาวนา เวลาที่เรา สวด เราก็จะมักจะขอก่อนครับ มักจะขอก่อนครับ แล้วแล้ว แม่พระก็ตอบสนองความต้องการหรือว่าคำขอคำภาวนาของบุคคลต่างๆเหล่านั้น นะตั้งแต่พ่อมาอยู่ที่ปราณบุรีเป็นเวลาหนึ่งปีกับอีก พฤษภามิถุนากรกฎา หนึ่งปีสี่เดือนนะครับนะเข้าเดือนที่สี่นี้นะเป็น ก็เห็นได้และก็เห็นความศรัทธานี้ปรากฏอย่างชัดเจนว่า ในทุกๆครั้งที่ทำกิจกรรมนั้น จะผ่านและก็สำเร็จไปได้ด้วยดี ตอนเช้าฝนมาทำท่าจะตก นะครับ แต่มันก็เลยผ่านไปนะครับ ให้กิจกรรมต่างๆที่เราทำกลางแจ้งนั้นได้จบลง นะครับ และพอจบเสร็จแล้วฝนก็ตกนะครับ ฝนก็ตกเป็นอย่างนี้ตลอดเวลานะเป็นอย่างนี้ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้ว แม่พระ ครับจะบอกว่าเป็นบุคคลที่สำคัญสำหรับชีวิตของเรา การสมโภชแม่พระรับเกียรติยกขึ้นสวรรค์เหตุอาแม่พระได้รับเกียรติยกขึ้นสวรรค์ในวันนี้ เหตุผลสำคัญที่มีการสมโภชนะครับ นะแล้วก็พระศาสนาจักรเองก็ประกาศนะครับให้เป็น